ไปร้านก่อน
ตรงนี้คือศูนย์หัวใจ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ วันนี้เมียช่างจะพาไปร้านเบาะธงชัยการเบาะนะคะ คือเป็นน้องชายแท้ๆของช่างทองนะคะ ช่างทองที่เป็นช่างในช่องเมียช่างพาทำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ที่นี่คือถนนมิตรภาพนะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ นะคะ จุดที่จะไปก็คือเนี่ยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ซ้ายมือจะเป็นโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นนะคะ นะวันนี้ขอมารีวิว ร้านเบาะหน่อยนะคะเนาะสำหรับผู้สำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้ๆที่นี่ก็สามารถมา ใช้บริการได้นะคะ
มหาลัย
แล้วเดี๋ยวก็จะเป็นมหาลัยค่ะ นี่นะคะซ้ายมือ ก่อนหน้านี้เป็นโรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น แล้วก็จะเป็น มหาลัยนี่ค่ะ กล้องก็จะสั่นๆด้วยค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ มหาลัยขอนแก่นนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะถ่ายเส้นทางให้ดูด้วยเลยนะคะสำหรับคนที่สนใจอยากจะทำนะคะ จะ ไปทำเบาะรถยนต์ทุกชนิดทุกยี่ห้อเลยนะคะ แล้วก็ เครื่องเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากหนังนะคะ หุ้มด้วยหนังทุกประเภทค่ะเนาะช่างธงชัยเราทำได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเมียช่างจะถ่ายเส้นทางให้ดูและจะตัดไปอีกทีก็เป็นหน้าร้านนะคะ แต่เดี๋ยวจะเอาเส้นทางให้จนเข้าใจ แต่ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้นะคะ เมียช่างจะลงเบอร์โทรของช่าง ไว้ให้นะคะ ของเจ้าของร้านเลยเนาะ ก็คือน้องชายช่างทองนี่ค่ะ
ดูปากทาง
นี่คือปากทางเข้านะคะ เห็นไหมคะ ไปอีกหน่อยนึงค่ะ
บ้านหนองไผ่
ปากทางเข้าที่จะถึงร้านเบาะก็คือเป็นเส้นบ้านหนองไผ่นะคะ เนาะถ้าสำหรับคนที่อยู่แถวนี้ น่าจะหาไม่ยากค่ะเนาะ นี่เราจะอยู่ฝั่งนี้อยู่นะคะ แต่เดี๋ยวจะแพนไปให้ดู
ข้ามศูนย์โตโยต้า
ติดกับศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ ตรงข้ามค่ะ โทษทีตรงข้ามศูนย์โตโยต้า นี่คือศูนย์โตโยต้าเห็นไหมคะ
นะครับแล้วซอย
เนี่ยค่ะตรงมอเตอร์ไซค์เลี้ยวออกมาค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือทางเข้าแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูทางเข้ากัน เห็นไหมคะ นะคะในตอนนี้เรากำลังวนรถนะคะ วนรถเพื่อจะไปร้านเบาะธงชัยการเบาะนะคะ เนาะ ก็ทำเบาะได้ทุกชนิดเลยนะคะ วันนี้ขอมารีวิวหน่อยค่ะเนาะเพราะว่าพี่ช่างทองเป็นคนมหาสารคามนะคะ อำเภอโกสุมเนาะแล้วก็มีน้องชายเปิดร้านเบาะ นะคะก็เลยขอรีวิวลงช่อง YouTube หน่อยนะคะ เดี๋ยวเราพอเราวนรถกลับมาเรามาดูกันอีกทีค่ะ นี่ค่ะเราก็จะไปวนรถนี่ค่ะตอนนี้เรายูเทิร์นกลับมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเลี้ยวเข้าซอยบ้านหนองไผ่นะคะทุกคนเนาะถ้าใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็มาอุดหนุนได้ค่ะฝีมือดีค่ะ มีงานทำตลอดเลยนะคะ เป็นร้านไม่ใหญ่นะคะแต่ว่างานเยอะค่ะเพราะว่าทำคนเดียวนะคะเป็นน้องชายแท้ๆของพี่ทองเลยค่ะ เนาะธงชัยการเบาะหรือธงชัยตั้นภูมิค่ะพี่ทองก็ทองใสตั้นภูมินามสกุลเดียวกันเลยค่ะ พี่น้องกันเลย นะคะ วันนี้ขออนุญาตรีวิวหน่อยนะคะ เพราะว่าเราได้กลับมาบ้านเนาะมาทำธุระที่จังหวัดมหาสารคามก็เลย มาเยี่ยมชมร้านของน้องชายช่างทองเนาะ
ก็ประมาณ
ตอนนี้เลี้ยวเข้ามาแล้วนะคะ
ห้าสิบเมตร
เลี้ยวเข้ามาจากถนนใหญ่ประมาณห้าสิบเมตรมองทางซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือ
จะตรงข้ามกับปากทาง
ตรงตรงนี้จะเป็นศูนย์โตโยต้านะคะเนี่ยค่ะตรงข้ามกับศูนย์โตโยต้าเลยค่ะถ้าสมมติว่ายืนอยู่ศูนย์โตโยต้าก็จะเห็นร้านเลยนะคะนี่นะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็มีงาน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันนะคะนี่ค่ะนี่คือบริเวณหน้าร้านนะคะแล้วก็เมื่อกี้นี่คือทางเข้าที่เราขี่รถเข้ามากันนะคะจะเดินเข้ามาประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ ห้าร้อยเมตรก็ถึงหน้าร้านแล้วค่ะซ้ายมือ นะคะตรงข้ามเป็นศูนย์โตโยต้านี่ค่ะ นะคะ เราจะมาดูงานกันงานก็เป็นงานซ่อม งานทำเกี่ยวกับเบาะ หุ้มใหม่ทุกประเภทเลยเนี่ยค่ะนี่คืองานลูกค้า นี่คือเจ้าของร้านนะคะ นี่ค่ะ เป็นงานประเภทเกี่ยวกับทำเบาะ หุ้มเบาะหนังรถยนต์ทุกชนิดนะคะ ค่ะเบาะรถยนต์ เบาะมอไซค์แล้วก็โซฟา เกี่ยวกับหุ้มหนังทุกชนิดเลยค่ะเนาะทำได้หมดเลยนะ ฝากด้วยนะคะถ้าใครที่อยู่แถวนี้ก็แวะมาอุดหนุนได้ค่ะนี่คือช่างธงนะคะ เนาะธงชัยตั้นภูมิค่ะนี่พี่ทองทองใสตั้นภูมิก็คือน้องชายแท้ๆของช่างทองเลยค่ะฝาก เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยนะคะใครอยู่แถวนี้ก็มาอุดหนุนได้นะคะ เนาะปากทางเข้า บ้านไผ่นะคะ เข้ามา ห้าร้อยเมตรก็ถึงแล้วค่ะ เนาะ ช่างฝีมือดีค่ะมาอุดหนุนได้นะคะ เนี่ยเป็นงานเกี่ยวกับโซฟาเกี่ยวกับเบาะรถนะคะ เกี่ยวกับหุ้มหนังทุกชนิดเลยค่ะ ทำได้หมดเลย นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจหรือถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็เดี๋ยวเมียช่างจะลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปเนาะถ้ามาไม่ถูกยังไงก็ดูใต้คลิปได้เลยนะคะเนาะ ฝากติดตามช่องเมียช่างพาทำ By น้ำค้างด้วยนะคะ
เบอร์โทรศูนย์แปดหก
เบอร์โทรศูนย์แปดหก
แปดห้าห้า
แปดห้าห้า
สี่หกเก้าศูนย์
สี่หกเก้าศูนย์จ้าช่างธงนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะเนาะเผื่อใครอยู่แถวนี้แล้วเป็น เอฟ ซี เมียช่างก็แวะมาอุดหนุนได้นี่ร้านน้องชายแท้ๆเลยค่ะ นะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมียช่างพาทำ By น้ำค้างด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ